สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ วันนี้เราจะมาทำนะครับผัดวุ้นเส้น ใส่ไข่นะครับ มีอะไรบ้างก็นี่ครับผม ต้นหอมนะครับ ตามด้วย แครอทหั่นฝอยนะครับ ครับเราก็ใส่หมูสับน้ำครับผมตามด้วยเส้นนะครับ เส้นนี้ประมาณสองห่อนะครับผม ครับเดี๋ยวเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ ครับอันดับแรกนะครับ ตั้งกระทะแล้วก็ รวนหมูก่อนนะครับ รวนหมูสับให้สุกก่อนนะครับพี่น้อง ครับรวนหมูสุกแล้วครับต่อไปเราก็ใส่ไข่นะครับผม นะครับใส่ไข่ลงไปครับผม คั่วไข่ก่อนนะครับ คั่วไข่ให้สุกก่อนนะครับพี่น้อง ต่อไปนะครับเราก็ใส่เส้นนะครับที่เราหั่นมาเรียบร้อยนะครับ ลงในกระทะเลย ต่อไปแล้วก็ปรุงเลยนะครับ นี่รสดีครับผม ต่อไปชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง น้ำตาลนะครับ อยากกินหวานก็ใส่อีกได้ นะครับอันนี้ผมใส่สองช้อนครับ ตามด้วยนะครับ ซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสน้ำมันหอยครับ ต่อมาก็ซอสฝาเขียว พริกไทยครับ ต่อไปแล้วก็ คนให้มันเข้ากันเลย ต่อไปครับสุดท้ายท้ายสุดครับ ต้นหอมแล้วก็แครอท เพื่อแต่งหน้าจะได้มีสีสันนะครับ ครับพี่น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะครับใส่หมูสับด้วยนะครับผม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ก็ สิลาพี่น้องไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ